ชีสนะคะ อืม อืม นะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ Wong Maneerat Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวขนมมาเลเซียค่ะ คุณผู้ชมจะเป็นอย่างไรนั้นเป็นทานกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทานกันเลยนะคะ เลือกก่อนค่ะ ชื่อบางอย่างยังไม่รู้จักเลยค่ะ คุณผู้ชมนี่นะคะ เราจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะคะ อันนี้โซเยอร์มีก็เหมือนจะเป็นมาม่านะคะ คุณผู้ชมนี่นะคะ ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ ข้างในนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชม อืม มันก็เหมือนเส้นมาม่านะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลอง นี่ค่ะ นี่จะเหมือนแบบขนมขาไก่หรือเปล่าไม่รู้นะคะ corn toast บาร์บีคิวนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปลองกันค่ะ นี่ค่ะ คุณผู้ชม นี่นะคะ อืม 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 อร่อยค่ะ ไม่รู้ว่ารสชาติเหมือนสวิตตี้บ้านเราหรือเปล่าคะ คล้ายๆ อยากใช้ได้ค่ะ อันนี้เป็นรสบาร์บีคิวนะคะ คุณผู้ชม อร่อยค่ะ อืม โอเคค่ะ ที่เราชิมบาร์บีคิวใช่ไหมคะ ตอนนี้เราจะมาชมชีสค่ะ คุณผู้ชม corn toast เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาข้างในนะคะ คุณผู้ชม ชีสนะคะ อืม อืม อร่อยนะคะ อืม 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 กลิ่นชีสหอมมากค่ะ โอเค นี่ค่ะ ซุปเปอร์ริง เดี๋ยวไปชิมนะคะ รสชาติเป็นยังไง หน้าตาประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชม หืม นี่กลิ่น ชีสนะคะ คุณผู้ชม ได้กลิ่นชีสเลยค่ะ อืม อร่อยอ่ะ อืม อืม อร่อยจริงค่ะคุณผู้ชม อยากให้คุณผู้ชมลองชิมดูนะคะ สแน็คของมาเลก็อร่อยเหมือนกันนะคะ อืม อืม ไม่รู้รสชาติเหมือน ขนมบ้านเราไม่น่าไม่รู้ว่าเป็นเหมือนขนมอะไรนะคะคุณผู้ชม ลองทานดูได้นะคะนี่ค่ะ ซุปเปอร์ริง อืม อืม ชิ้นต่อไปอะไรนะคะ เอาอะไรดีอะ อันนี้เมื่อกี้เราชิมไปแล้วเป็นซุปไอเป็นบาร์บีคิวนะคะ อันนี้จะเป็น spicy chicken ค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมตัวนี้ดูนะคะ นี่ค่ะ spicy chicken อืม ไม่อร่อยนะคะเนี่ย เด็กๆก็ทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานได้ค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะคุณผู้ชม ใครที่ชอบกินขนมขบเคี้ยวนะคะ ก็สามารถ ทานนี้ได้ค่ะ อะไรอ่ะ ชื่อก็ โซเยลมีหรือเปล่าอ่านผิดอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ อืม อันนี้แล้วกัน นี่ค่ะทุกคน กินปีสแน็คเหมือนจะเป็น อ่า บ้านเราก็จะเป็นเหมือน อะไรนะ เนี่ยค่ะ คุณผู้ชม ของบ้านเราอ่ะ นึกไม่ออกแล้วชื่ออะไรอ่ะ <laughs> อืม เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมคิดได้ช่วยบอกกับด้วยนะคะ ว่าเขาเรียกว่าอะไร ของคนไทยอะค่ะ อันนี้นึกไม่ออก เพราะอร่อยมาก อืม แต่ชิ้นใหญ่นะคะเนี่ย นี่นะคะ อืม นี่ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ เราก็จะชิมนี่นะคะ คุณผู้ชมเหมือนข้าวเกรียบกุ้งบ้านเราเลยค่ะ เหมือนข้าวเกรียบเอ่อฮานามิหรือเปล่าแต่ของเขาเป็นโลต้านะคะ เรามาชิมกันค่ะ นี่ค่ะ ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม อืม อืม อร่อยค่ะ คล้ายๆข้าวเกรียบ ฮานามิบ้านเราอะค่ะ คุณผู้ชม แต่ของเขาเป็น โลต้า ใครชอบกิน snack นะคะ ต้องกินนะคะ นี่ค่ะ ขนมของประเทศมาเลเซีย อืม Double Cracker นี่นะคะคุณผู้ชม นี่เป็น chicken เป็นไก่นะคะ เราจะกินรสนี้กันก่อน อืมนี่ค่ะ ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทานกันเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ อืมไม่อร่อยอ่ะ อืม ไม่รู้ว่ามันเหมือนขนมบ้านเราไม่รู้ก็นึกไม่ออกค่ะ เป็นอะไรแต่ว่า คล้ายๆขนมบ้านเราอย่างหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมรู้ก็ช่วยบอกก๊อฟด้วยนะคะ มันเหมือนขนมอะไร นี่ให้ดูค่ะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม อืมอันนี้เป็นรสไก่นะคะ ต่อไปเราจะชิมชีสค่ะ ชีสมีสามรสนะคะเนี่ยมีชีส แล้วก็มีกุ้ง แล้วเมื่อกี้เรากินไก่นะคะ ต่อไปเราจะกินชีส อู้ข้างในชีสแบบนี้นะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ แค่นี้ ข้างในเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม นี่ เดี๋ยวเราไปชิมกันแล้วนะคะ เหมือนขนมคล้ายๆเมื่อกี้ที่ก๊อฟกินไปค่ะ เหมือนอ่าซูเปอร์ริงอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ย เหมือนอันเนี้ยเมื่อกี้เนี่ย คล้ายๆกันเนาะ แต่ว่ารสชาติอืม แต่อันนี้ชีสจะเยอะค่ะ อืม หอมชีสจริงๆค่ะคุณผู้ชม ใครชอบกินชีสนะคะ นี่เลยค่ะ double อะไรเนี่ย Double Decker <laughs> อ่านผิดอ่านถูกไม่รู้นะคะ แต่รู้ว่าอร่อย <laughs> อืม ขออนุญาตดื่มน้ำนะคะ ไปเราก็จะชิม กุ้งดูบ้างนะคะคุณผู้ชม ไปที่ไก่ ไก่ชีสกุ้งค่ะ อืม นี่ค่ะ กุ้งข้างในเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนข้าวเกรียบเลยฮานามิเลย อืม รสชาติคล้ายๆกัน กับ โลต้านะคะ นี่ค่ะ แต่ว่า ใครชอบไหนต้องไปชิมดูค่ะรสชาติ แต่สำหรับก๊อฟชอบโลต้ามากกว่าค่ะ อันนี้ อันนี้อร่อยกว่า อืม อันนี้ก็รสชาติจะ ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ ไปก็จะเป็นอย่างวันนี้แล้วกัน นี่ Snickers ชิมนะคะ น่าจะเป็นช็อกโกแลตหรือเปล่า นี่ค่ะคุณผู้ชม เงี้ยว เงี้ยว อืม อืม อันนี้เป็น ช็อกโกแลตกับ ถั่วนะคะคุณผู้ชม อืม ข้างในเป็นถั่วนะคะถั่วลิสงอ่ะ แล้วก็ อืม ถ้าใครชอบหวานชอบช็อกโกแลตนะคะ กินนี้นะคะ อืม นี่ค่ะคุณผู้ชม ก็จะ หวาน ออกหวานนะให้ใครที่ชอบกินหวานนะคะ กินนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ช็อกโกแลต Snickers ช็อกโกแลตถั่วนะคะคุณผู้ชม อืม หวานมาก ขอไปชิ้นต่อไปแล้วกัน เอาถั่วนี้ดีกว่า นี่ค่ะ กินถั่วนี้ดีกว่านะคะ เป็นไหมไม่ใช่เหมือนเม็ดมะม่วงอะค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมที่จะไปที่เราจะชิมกันนะคะ นี่ค่ะ เหมือนเป็นเม็ดมะม่วงนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าฮันนี่นะคะ น่าจะเป็นเม็ดมะม่วงอบน้ำผึ้งหรือเปล่า อืม อืม อร่อย ก็จะมันๆนะคะคุณผู้ชม มันๆหวานๆ หอมน้ำผึ้ง อ่ะ นี่สามารถกินเล่นก็ได้ อันนี้เหมือนบ้านเราเลยโกโก้รันช์ นี่ เดี๋ยวเราไปชิมกัน นี่ค่ะ รสชาติจะเป็นยังไง เห็นไหมคะ โอเค แตนแตนแตน อ้าวเอ้ยนี่หน้าแมว เฮ้ย มีนมด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นโกโก้รัสซาปีนะคะ นี่เขาทำมาเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม นี่เป็นช็อกโกแลต อันนี้เป็น นม น่าจะเป็นนมหรือเปล่าไม่รู้นะคะ น่าจะใช่ค่ะ ช็อกโกแลต แล้วก็ milk นี่ค่ะ เดี๋ยวชิมกันเลยนะคะ อืม นี่ค่ะคุณผู้ชม มันจะ ออกหวานมากเลยนะคะ กลิ่นช็อกโกแลตกับนมนะคะ ใครที่ชอบกินหวานก็สามารถชิมนี้ได้นะคะ ทานนี้ได้นะคะ หืม พิตาชิโอ ดูนะคะ แต่ไม่รู้เป็นยี่ห้อ เราไปชิมไหมคะ แต่ก็ชอบกินถั่วนี้นะคะ พิตาชิโอ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ ข้างใน เห็นไหมคะ แกะเปลือก อืม รสชาติก็เหมือนถั่วพิตาชิโอค่ะ ทั่วไป แต่อันนี้ไม่รู้มาจาก ประเทศจีนหรือว่ามาเลนะคะ อือหือ อืม พิตาชิโอ นี่ค่ะคุณผู้ชมต่อไปเราก็จะชิมอันนี้นะคะ เป็นเม็ดมะม่วงอีกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ เอ่อ น่า เหมือนเป็นธงชาติของมาเลนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นของ อะไรเนี่ย Cashew Nuts นะคะ เม็ดมะม่วง เดี๋ยวเราชิมกันดูค่ะ รสชาติเป็นยังไงนะคะ สำหรับอันนี้นะคะ หอมอ่ะ นี่กลิ่นหอมจัง นี่ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราชิมดู อันนี้เขาไม่ได้บอกนะคะมันเป็นรสอะไร หรือว่าอ่านไม่ออก อืม อันนี้ก็จะ ออก เค็มๆมันๆ เฮ้ย นี่เขาเหมือนเขาเคลือบ นี่ มันเขาเคลือบ อะไรเนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ ไม่ได้แบบเม็ดมะม่วงเปล่าค่ะ แต่เขาเคลือบ มันเคลือบ ไม่รู้ไม่ใช่คาราเมลอ่ะ ไม่รู้เคลือบอะไร อืม แบบนี้ ก็จะข้างนอกจะกรอบๆ ไม่ได้เหมือนในรูปนะคะ ในรูปเป็นแบบนี้ อืม อ่ะ มองไม่เห็น นี่ข้างในออกมาเป็นแบบนี้ ไม่เหมือนนะคะ อร่อยค่ะ เราไปชิ้นต่อไปดีกว่า อันนี้นะคะ อีก อีกรสหนึ่งเมื่อกี้ค่ะ อันนี้เป็นรสอะไรเนี่ย Black Pepper น่าจะเป็นพริกไทยนะคะ รสพริกไทยดำ นี่เดี๋ยวเราชิม นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม นี่ไง ถ้าเป็นรสพริกไทยดำก็จะเป็นนี่มีแบบพริกไทยดำนี่นะคะ แบบเม็ดดำๆแบบนี้ อืม กลิ่นพริกไทยดำ อร่อยนะคะ ใครชอบกินสแน็คคะ ของประเทศมาเลก็ใช้ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ อืม อืม อันนี้ ต่อไป เหมือนแครกเกอร์บ้านเรา เหมือนขนมแครกเกอร์ยี่ห้อโอเคอ่ะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมรู้จักหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันค่ะ เป็นยังไง แต่โอเคบ้านเราจะแผ่นเล็กแผ่นบางกว่านี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ คุณผู้ชม บ้านเรานะคะ ชื่อขนมโอเค ขายอยู่ในเซเว่นนะคะ คุณผู้ชมลองไปหาดูได้นะคะ นี่เป็นแบบนี้ แผ่นบางๆ อืม ก็อร่อยค่ะ แต่ว่า โอเค บ้านเราอร่อยกว่านิดนึง <laughs> มีกลิ่นหอม เนยกับชีสค่ะ แผ่นก็ใหญ่กว่า แต่จะบางๆแบบนี้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม นี่ ต่อไปนะคะ เนี่ย เราจะลองทานนี่ค่ะ เป็นเหมือนมันฝรั่งทอดนะคะ แต่เป็นของบ้านเขานะคะ เราจะลองชิมดู แต่นี่เขาบอกว่าเป็นของไทยนะคะ นี่ค่ะ ชิลลี่ไทย ไทยซอสหรือเปล่า ลองชิมดูนะคะ โอ้โห ข้างในแบบนี้ เห็นไหมคะคุณผู้ชม นี่นี่ ชอบกินแผ่นหยักแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม เป็นแผ่นหยัก อืม เออเหมือนน้ำจิ้มไก่ก็ถึงว่า นี่ไงซอสไทยชิลีเหมือนซอสน้ำจิ้มไก่บ้านเรานะคะคุณผู้ชม รสชาติก็จะหวานๆเผ็ดๆนิดนึง อืม อร่อยค่ะ อืม งั้น อะไรชาโชช หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปชิมนะคะว่าเป็นยังไงอันนี้ อืมสไปซี่กะหรี่มันจะเป็นแบบผงกะหรี่นะคะอันนี้ค่ะเขาบอกเดี๋ยวเราต้องชิมมันดูนะคะ อืมกลิ่นผงกะหรี่มาเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ แบบนี้ข้างในเป็นแผ่นสามเหลี่ยมแบบนี้ นี่ค่ะคุณผู้ชม อืม กลิ่นผงกะหรี่จริงๆค่ะคุณผู้ชม ออกจะออกเผ็ดแล้วก็มีกลิ่นผงกะหรี่ออกมาเลยนะคะเวลากินเข้าไป คุณผู้ชมลองทานได้นะคะ อืม อ๋อ อืม ชื่อนี้ ตำตำอ่านผิดอ่านถูกไม่รู้นะคะนี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ข้างในเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม อืมอร่อย เหมือนขนมบ้านเราขนมขาไก่อ่ะแต่ว่ารสชาติก็คือแบบ ธรรมดาเอ้ยไม่ใช่รสชาติคือแบบ เหมือนต้นตำรับอ่ะไม่ได้ใส่แบบเผ็ดหรือว่าไม่เผ็ดอย่างเงี้ยค่ะ อร่อย ต่อไปนะคะเราก็จะมาชิมนี่ค่ะเป็นรูปทุเรียนเลยนะคะแต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปทานกันเลยค่ะ วิแพ็กเกจเขาน่ารักมากเลยค่ะ นี่ ดูเล็กๆแบบนี้นะคะ เราไปชิมมาเลยค่ะคุณผู้ชม กลิ่นทุเรียนลอยมา อืมอืมอืม นี่ อันแบบนี้เลยนะจ๊ะ เอาออกมาให้ดูนะจ๊ะอุ้ย นี่แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม หอมทุเรียนอะ <laughs> อ่ายังไม่กินแป๊บหนึ่ง <laughs> ทำใจก่อน <laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นแล้วน้ำลายไหล อืม อืม ข้างในมีไส้ด้วยนะคะ อืม เห็นไหมคะ ทุเรียนเต็มเต็ม อืม หอม อร่อย ใครชอบกินทุเรียนนะคะ ต้องนี่เลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ของมาเลเซียนะคะ นี่ค่ะ อืม ขอแล้วค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ ทุเรียนของมาเลเซียนะคะ <laughs> อร่อยค่ะ หอม หนึ่งกล่องข้างในก็มีห้าชิ้นนะคะคุณผู้ชม มีห้าชิ้น ค่ะ อืม นี่ค่ะ นี่ค่ะ หมดแล้ว แล้วค่อยกินต่อนะคะคุณผู้ชม นี่ ต่อไปก็นี่ค่ะ สุดท้ายนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนขนมเด็กอะ่ะ เห็นพอแบบหลานๆเด็กๆชอบทานนะคะคุณผู้ชม ไม่รู้จะรสชาติเป็นไงนะคะ อุ๊ย เดี๋ยวเราก็ลองชิมดูแล้วกัน แกะยังไงล่ะเนี่ย แกะทางนี้หรือเปล่าคุณผู้ชม ใช่ไหม ปึ๊บ อ้าว กินไม่เป็นแกะไม่ได้อีก ทำไงล่ะเนี่ย เอ๊ะ หาก่อน แกะยากจังค่ะ เฮ้ย โอ้โห ต้องหาอะไรตัดแล้วมั้งคะเนี่ย ใครรู้วิธีแกะก็บอกด้วยนะคะ ไม่เคยกินค่ะคุณผู้ชม อันนี้แกะในสไตล์ของก๊อฟแล้วกันนะคะ อู้อู นี่ค่ะ ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ แล้วกินยังไงคะเนี่ย <laughs> อืม โอ้ยตายแล้วไม่เคยกินค่ะคุณผู้ชม นะคะต้องแกะอย่างนี้นะคะ อ๋อ <laughs> เป็นของเล่นของเด็กๆค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ให้เด็กๆเล่นค่ะ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แกะคุณผู้ชมดู เละนิดนึงแล้วออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ด้วยการที่แกะไม่เป็นนะคะคุณผู้ชม สงสัยอันนี้เขามีไว้ตักกินอย่างนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ อุ๊ย อันนี้เป็นลูกบอลด้วยนะ ชิมแล้วกัน เอ๊ะ กินยังไงนะ โอ้ย มือเลยแล้วกัน นี่ ไม่ต้องตักละ อืม อืม ช็อกโกแลตเต็มๆ กับนมค่ะคุณผู้ชม หวานมาก อันนี้นี่ นี่ อ่ะ ขอโทษนะคะ นี่ นี่นะคะ ชิ้นสุดท้ายของเรา ไข่ตัวนี้นะคะ นี่เรามาแกะกัน มันจะแกะยาก อู้ มาดูของเล่นเขาก่อนนะคะ เป็นอะไร โอ้ย my god นี่ค่ะคุณผู้ชม จะไปต่อยังไงคะเนี่ย ต้องให้ไปให้คุณลูกคุณหลานคุณเล่นแล้วค่ะ เนี่ย ของเด็กๆนะคะ นี่ค่ะ <laughs> เรามาแกะนี่กันเลยนะคะ โอ้โห เป็นเหมือนกันเลยค่ะ เพียงแต่ของใน ของเล่นข้างในไม่เหมือนกันเฉยข้างในเหมือนกันนะคะ เป็นช็อกโกแลตกับนมแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ช้อนเขาบอกให้มีตักให้กินอย่างนี้นะคะ นี่ นี่ แบบนี้นะคะ ตักยากมากเลยค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ <laughs> เหมือนเด็กเลยอ่ะ ช็อกโกแลตหวานมาก โอเคค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ ขนมที่อยู่ตรงหน้าเรา เราก็ได้ชิมกันไปครบหมดแล้วนะคะคุณผู้ชม ส่วนคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากทานค่ะ ก็ลองไปหาซื้อทานกันได้นะคะ ขนมของประเทศมาเลเซียนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ก็ขอฝากคุณผู้ชมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ก๊อฟด้วยนะคะ ให้ถึง หนึ่งพัน Subscribe นะคะ เพื่อที่ก๊อฟจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปออกมาให้คุณผู้ชมดูนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะคุณผู้ชม บ๊ายบาย